วันนี้นะครับเราก็มาถ่ายวิวทิวทัศน์ ที่ตลาดน้ำแห่งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผม ก็จะให้เพื่อนๆทายกันนะครับว่า วันนี้เรามาถ่ายตลาดน้ำที่ไหน ลองทายกันดูนะครับเป็นวันหยุดตลาดก็จะปิดฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับผม บ้านเรือนไทยก็จะค่อนข้างสวยงาม มีปลาด้วยนะครับจะถ่ายปลา อันนี้ก็ปลาค่อนข้างตัวใหญ่นะครับผม ปลาก็ตัว ปักเอฟครับใช้คำว่าปักเอฟ อันนี้ก็จะเป็นวิว คิดว่าเพื่อนๆชาวนนทบุรีคงน่าจะเริ่มทราบนะครับว่าตลาดน้ำที่นี่ชื่อตลาดน้ำอะไร นะครับผมอันนี้เราก็มาถ่าย อันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมก็จะไม่มีคนไม่มีนักท่องเที่ยวมาแต่ก็ยังสามารถมาทำบุญ ที่ตลาดได้นะครับตรงนี้ ก็ยังมีจุดที่สามารถให้อนุชนสามารถทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ สำหรับไว้ให้ปล่อยปลานะครับ สามารถเชิญชวนคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยมาร่วมทำบุญ ปล่อยชีวิต ได้นะครับ เราก็จะเห็นสะพานตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว ก็จะมีนกอินทรีบินไปเกาะตรงนั้นตัวหนึ่งนะครับผม ส่วนอันนี้ข้างล่างก็น่าจะเป็นปลาอินทรี วันนี้ก็จะมีแต่อินทรีทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นมาชมอีกตลาดอีกฝั่งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมแต่ว่าวัดก็ยังเปิดให้ทำบุญทุกวันนะครับ นี่ตลาดก็จะปิดนิดนึง อาจจะยังไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ก็คนก็จะค่อนข้างคึกคืนนะครับ เพราะถือว่าเป็นตลาดขึ้นชื่อแล้วก็เก่าแก่แห่งหนึ่งของย่านจังหวัดนนทบุรี เราน่าจะเห็นป้ายแล้วนะครับว่ามันชื่อตลาดน้ำอะไร ตลาดน้ำรักษาศีลห้านะครับอันนี้ แต่ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือตลาดน้ำไทรน้อยนะครับอยู่ที่วัดไทรใหญ่ เราก็ทำบุญไหว้พระแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมี
สาธุโน ภันเต
หลวงพ่อให้พรนะครับผมสามารถทำสังฆทานได้นะครับ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
อาจจะไม่เห็นนะครับ
ติจีวรานิ
อันนี้ก็จะเป็นระฆัง
สังฆทานานิ สะปริวารานิ
อันนี้ก็จะเป็นจุดดอกไม้ธูปเทียนนะครับผม อันนี้เราก็จะมาเจอระฆังนะครับผมระฆังอันนี้ก็ผู้มีจิตศรัทธาก็ร่วมกันสร้างถวายนะครับผมเมื่อ 12 ตุลา 2561 แต่ว่า เพิ่งจะเอาแขวนจริงๆเนี่ยก็ต้องรอ ที่ศาลาที่แขวนสร้างเสร็จก็น่าจะประมาณปีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วย เราก็จะมาเคาะระฆังให้มีโชคลาภนะครับ วันนี้ก็วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เราก็จะเคาะระฆัง 9 ทีเพื่อให้เสริมเป็นสิริมงคลนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปชมอุโบสถต่อนะครับ อันนี้ก็วันนี้ผมก็เอาไข่เป็ดดิบมาถวาย 30 ฟองพร้อมกับ เหรียญอีก 9 เหรียญนะครับ เพื่อให้มีโชคลาภนะครับผมวันนี้ก็ขอพรขององค์หลวงพ่อทองคำช่วยให้ลูกจง มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็การผ่าตัดครั้งนี้ก็ขอให้สำเร็จด้วยนะครับผมอย่าให้มีรอบ 3 4 5 เกิดขึ้นและให้ มือของข้าพเจ้ากลับมาใช้งานได้อย่างปกตินะครับเพราะตอนนี้มันก็ ขยับแทบไม่ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นของที่ถวายนะครับอันนี้ ก็ เราก็จะขอสาธุกับองค์หลวงพ่อนะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ช่วยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้โควิดหมดไปจากประเทศไทยสักทีนะครับผมเพื่อทุกคนจะได้มีสุขภาพแข็งแรงทำมาหากิน ได้อย่างสะดวกสบาย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ